สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส วันที่ 24-28 พฤษภาคม 2564 ดิฉัน นางสาวนุราสกีนแมเราะ เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาอังกฤษเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ดำเนินการจัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ครั้งที่ 8/2564 เพื่อปรับแผนการปฏิบัติงาน และติดตามผลการดำเนินงาน และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 2564 ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยมีนางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และนายสมพงษ์รักสถาน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่ง มีลูกจ้างจำนวน 286 คน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้างและขายปลีกยานยนต์ เพื่อร่วมขับเคลื่อนมาตรการการช่วยเหลือด้านแรงงาน รวมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอย่างเคร่งครัด และรณรงค์ให้ลูกจ้างผู้ประกันตนมีการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อป้องกันความรุนแรงของโรค ต่อมาเวลา 14 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นางอรุณียอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมกับศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดนราธิวาส และศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงนราธิวาส เพื่อแนะนำแนวทางในการตรวจประเมินของชุดฟิตและแนวทางการปฏิบัติงาน โดยมีว่าที่นาวาเอกทิติวัฒน์ ภัทรเกียรติวงศ์ หัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน ทั้งนี้คณะดังกล่าวได้เข้าตรวจเรือประมงประเภทอวนครอบปลากะตักจำนวน 1 ลำ มีลูกเรือจำนวน 12 คน จากการตรวจไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายแต่อย่างใด วันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงแรงงานและเจ้าหน้าที่ร่วมบริจาคสิ่งของ เพื่อเป็นของรางวัลงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดนราธิวาส ประจำปี 2564 ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และนางดาเรศ จิตรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้รับมอบ และในเวลาเดียวกัน นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายพงษ์ศักดิ์ แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมสอบคัดแยกผู้ที่อาจตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ร่วมกับทีมสหวิชาชีพจังหวัดนราธิวาส ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 เจ้าหน้าที่ทหารเรือได้จับกุมตัวผู้ต้องหาสัญชาติเวียดนามจำนวน 9 คน ในข้อหาร่วมกันทำการประมงพาณิชย์ในน่านน้ำไทย โดยไม่ได้รับอนุญาต และเป็นบุคคลต่างด้าว ทำหน้าที่เป็นลูกเรือประมงในเขตการประมงไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง ทีมสหวิชาชีพได้ดำเนินการคัดแยกผู้ต้องหาทั้ง 9 คน พบว่าเป็นเพียงการกระทำความผิดฐานร่วมกันทำการประมงในน่านน้ำไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต และเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาทำการประมงในเขตสิทธิการประมงประเทศไทย ตามพรบสิทธิการประมงในเขตการประมงไทย พ.ศ. 2482 และพรก.การประมง พ.ศ. 2558 ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง 9 คนไม่เข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และมิได้กระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแต่อย่างใด เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นายสมพงษ์ รักสถาน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางพิมพา เรืองขจร เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ล่ามเพื่อการสื่อสารกัมพูชา เพื่อเข้าร่วมตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำจังหวัดนราธิวาส จำนวน 1 แห่ง ประเภทกิจการผลิตข้าวเกรียบปลาทะเล มีลูกจ้างจำนวน 16 คน จากการตรวจพบว่าไม่มีการกระทำความผิดตามกฎหมายแรงงานแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้รณรงค์ส่งเสริมตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการด้วยแล้ว เวลา 10 นาฬิกา นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นางอรุณี ยอดพรหมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวเขมรัตน์ สวัสดิ์มงคล นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ประเภทกิจการก๊าซหุงต้ม และผลิตจำหน่ายน้ำแข็ง จำนวน 2 แห่ง รวมทั้งติดตามโครงการแรงงานพันธุ์ดี ทั้งนี้ได้รณรงค์ส่งเสริมมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการ วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอมรรัตน์ เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายนายพงษ์ศักดิ์ แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมชุดเฉพาะกิจ ดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบกิจการ และแรงงานต่างด้าวที่เดินทางมาทำงานในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย เพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวหลบหนีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเข้าตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จำนวน 5 แห่ง รวมลูกจ้าง 180 คน แยกเป็นสัญชาติไทย 101 คน สัญชาติเมียนมา 54 คน และสัญชาติกัมพูชา 25 คน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จากการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายแต่อย่างใด และมีการรณรงค์ส่งเสริมมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปิดท้ายการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ด้วยรายงานการแจ้งเรือเข้าเรือออกประจำสัปดาห์ค่ะ เรือเข้าหรือ PI จำนวน 39 ครั้ง ลูกเรือทั้งหมด 298 คน โดยมีสัญชาติไทย 282 คน สัญชาติกัมพูชา 2 คน และสัญชาติเมียนมา 14 คน สำหรับเรือออกหรือ PO จำนวน 34 ครั้ง ลูกเรือทั้งหมด 244 คน โดยมีสัญชาติไทย 236 คน สัญชาติกัมพูชา 1 คน และสัญชาติเมียนมา 7 คน สำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ